สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเราจะพาไปดูโปรเจกต์ CARPRICE การวิเคราะห์และพยากรณ์อากาศรถยนต์ด้วย MATLAB ค่ะ ผู้จัดทำคือนางสาวปณิสาหนูสง และนางสาวพิชาภาแซ่แต้ค่ะ เป้าหมายของงานนะคะ หนึ่ง. สำรวจข้อมูลราคารถ สอง. ทำภาพสรุปความสัมพันธ์ที่สำคัญ และ สาม. สร้างโมเดล Regression และ Classification ง่ายๆ เพื่อทดสอบว่าข้อมูลช่วยทำนายราคาได้มากแค่ไหนค่ะ
สไลด์นี้เป็นขั้นตอนการเตรียมข้อมูล เราเอาไฟล์ตารางเข้ามาใน MATLAB และดูตัวอย่างข้อมูล ห้าถึงสิบ แถว เพื่อเช็คโครงสร้างสร้างคอลัมน์ เช่น Car I D Brand Model Year Horsepower Fuel Type จากนั้นตรวจสอบ Missing Value เพื่อดูว่ามีช่องไหนหายไปไหม ชุดข้อมูลนี้ไม่มีค่า Missing ถัดมาเราจะสร้างฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Car Age โดยเอาปีปัจจุบัน Model Year มาเพื่อแปลงปีให้กลายเป็นอายุรถ ซึ่งตีความง่ายกว่าเวลาอธิบายราคาจะชัดเจนกว่า รถยิ่งเก่ามักจะถูกลงค่ะ ต่อมาคือสรุปสถิติของคอลัมน์หลักๆ Model Year Horsepower Price Car Age เราสามารถดูค่า Min Max Mean เพื่อเข้าใจสเกลการกระจาย เช่น มีช่องกว้างมากแปลว่ามีรถใหม่วิ่งน้อยลงและรถที่วิ่งเยอะขึ้น อยู่ราวๆ ศูนย์จุดแปด ลบ สี่.x ลิตร Horsepower กระจายกว้างเช่นกัน สรุปจากหน้านี้ตัวแปรเชิงตัวเลขมีสเกลต่างกันพอสมควร และแนวโน้มเอียงบางตัว ซึ่งจะมีผลกับการทำโมเดลค่ะ รูปนี้คือฮิสโตแกรมของราคาเพื่อดูรูปทรงการกระจาย สังเกตว่ากราฟเอียงขวา รถส่วนใหญ่ราคาค่อนข้างต่ำถึงกลาง และมีรถราคาสูงเป็นส่วนน้อยปลายหาง นี่คือเหตุผลที่เวลาเราประเมินโมเดลเราต้องระวัง Outlier และพิจารณา metric อย่างควบคู่ ชี้แกน x เท่ากับ CARPRICE y เท่ากับ Count และปลายหางด้านขวา กราฟนี้คือ Mileage เทียบกับ Price แบบกระจายจุด แนวโน้มโดยรวมเป็นความสัมพันธ์เชิงลบ รถที่วิ่งมากราคามักต่ำลง ซึ่งสอดคล้องกับประสบการณ์จริงในการซื้อขายรถมือสอง อย่างไรก็ตามจุดกระจายค่อนข้างฟุ้ง แปลว่ามีปัจจัยอื่นร่วมด้วย เช่น ยี่ห้อรถ สภาพ หรือขนาดเครื่องยนต์ รูปนี้คือ Engine Size เทียบกับ Price จะเห็นสัญญาณบวกอ่อนๆ เครื่องใหญ่กว่ามีโอกาสราคาสูงกว่า แต่ก็ยังมีความฟุ้งสูง บอกว่าเครื่องยนต์อย่างเดียวอธิบายราคาได้ไม่มาก ต้องพิจารณารวมกับตัวแปรอื่น ๆ เช่น อายุ และระยะทางวิ่งค่ะ เข้าสู่ส่วน Regression เราเลือกตัวแปรอิสระ Car Age Mileage Engine Size Horsepower และให้ Price เป็นตัวแปรตาม จากนั้นแบ่งข้อมูล แปดสิบ ยี่สิบ ด้วย Holdout แปดสิบ Train ยี่สิบ Test โมเดลที่ใช้คือเส้นตรงหลายตัวแปร เพื่ออ่านค่าผลกระทบเชิงเส้นของแต่ละฟีเจอร์ได้ง่าย หลังเทรนเสร็จ เราพยากรณ์ชุดทดสอบและคำนวณเมทริกซ์สองตัว อาร์ เอ็ม เอส อี ค่าคลาดเคลื่อน รากกำลังสองเฉลี่ย หน่วยเป็นสกุลเงินของราคา R กำลังสอง เท่ากับสัดส่วนความแปรปรวนของราคาโมเดลอธิบายได้ ค่าจริงในชุดสไลด์นี้ อาร์ เอ็ม เอส อี อยู่หลักพัน และ R กำลังสองประมาณ ศูนย์จุดสามเก้า แปลว่าโมเดลเส้นตรงอธิบายราคาได้ราวๆ ประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังพอใช้เป็นเบสไลน์ แต่มี room ให้พัฒนาอีกมากค่ะ
สไลด์นี้นะคะ จะเป็นกราฟเปรียบเทียบราคาจริง บนแกน x กับราคาที่โมเดลทำนาย บนแกน y ค่ะ ถ้าทำนายได้เป๊ะ จุดจะเกาะบนเส้นทแยงมุม y เท่ากับ x ในกราฟเราจะเห็นจุดกระจายอยู่ใกล้เส้นบ้าง ห่างเส้นบ้าง สอดคล้องกับค่า r ยกกำลังสองมีค่าประมาณเท่ากับ ศูนย์จุดสามเก้า ค่ะ สรุปก็คือ โมเดลเส้นตรงเริ่มจับแนวโน้มใหญ่ ๆ ได้ แต่ยังไม่ครอบคลุมความซับซ้อนทั้งหมดของการตลาดรถค่ะ สไลด์นี้นะคะ ตารางนี้คือค่าสัมประสิทธิ์ค่ะ การตีความที่สำคัญก็คือ Car Age ค่าสัมประสิทธิ์เป็นลบ และ P value เล็กมาก รถยิ่งเก่า ราคายิ่งลดลงอย่างมีนัยสำคัญค่ะ Mileage ก็เป็นลบ และมีนัยสำคัญก็คือวิ่งมาก ราคาลดค่ะ Engine Size L และ Horsepower ในชุดนี้ p-value ค่อนข้างสูงค่ะ ในโมเดลเชิงเส้นพื้นฐานยังไม่เห็นผลชัดเมื่อควบคุมตัวแปรอื่นไว้ อาจจะมี multicollinearity หรือความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นเชิงเส้นค่ะ ถ้าจะพัฒนาควรลองแปลงสเกล ใส่ปฏิสัมพันธ์ หรือทดลองโมเดลที่ยืดหยุ่นกว่า เช่น Random Forest Gradient Boosting ค่ะ สไลด์ต่อไปนะคะจะเป็น classification ค่ะ โดยตั้งเกณฑ์ median ของราคาเป็นเส้นแบ่งมากกว่าหรือเท่ากับ median เท่ากับ high น้อยกว่าเท่ากับ low ค่ะ ใช้ฟีเจอร์ชุดเดียวกันแบ่ง train และ test แบบ แปดสิบ ยี่สิบ ค่ะ แล้ว train decision tree เบื้องต้นค่ะ ผลที่ได้นะคะก็คือ accuracy หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ พร้อม confusion matrix เพื่อดูว่าโมเดลทายพลาดฝั่งไหนบ่อย แม้ความแม่นยำจะยังไม่สูง แต่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับการจัดระดับราคาค่ะ หากเรามีแนวทางปรับปรุง หนึ่ง นะคะ ก็คือเพิ่มฟีเจอร์ เช่น ยี่ห้อ ระบบเกียร์ ชนิดเชื้อเพลิง ประวัติการซ่อมค่ะ สอง นะคะ ปรับจูน Hyper Parameter ของต้นไม้ หรือใช้ Ensemble ค่ะ สาม Cross Validation นะคะ และ Feature Scaling Encoding ให้เหมาะสมค่ะ และสไลด์นี้นะคะ เป็น Confusion Matrix ของการทำ Classification ค่ะ แกนแนวตั้งคือค่าจริง และแกนแนวนอนคือค่าที่โมเดลทำนายค่ะ ช่องซ้ายบนคือ แปดสิบแปด ทายว่า low แล้วจริงๆก็ low แปลว่าถูกค่ะ ช่องขวาล่าง หนึ่งร้อยเจ็ด ทายว่า high แล้วจริงๆก็ high แปลว่าถูกค่ะ ส่วนช่องขวาบน สี่สิบเจ็ด และช่องซ้ายล่าง ห้าสิบแปด คือส่วนที่โมเดลทายผิดค่ะ ภาพรวม accuracy อยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าใน หนึ่งร้อย ครั้ง โมเดลทายถูกประมาณ หกสิบห้า ครั้ง ถือว่าใช้ได้สำหรับต้นแบบ แต่ยังมีโอกาสพัฒนาต่อไปค่ะ หน้าต่อมาคือ Feature Importance ของโมเดล Decision Tree ค่ะ กราฟแท่งแสดงว่าตัวแปรที่มีผลต่อการทำนายมากที่สุดคือ Car Age ค่ะ ตามด้วย Mileage ส่วน Engine Size และ Horsepower มีผลน้อยกว่า สิ่งนี้ยืนยันกับที่เราเห็นมาก่อนหน้า อายุรถและระยะทางวิ่งเป็นปัจจัยหลักที่มีผลต่อราคารถค่ะ และต่อไปนะคะ เรายังลองทำ Text Analytics กับข้อมูลบรรยายรถยนต์ เริ่มจากการสร้างข้อความอธิบายแต่ละคันค่ะ เช่น Car Brand Year Mileage Engine เอช พี และ Price ค่ะ จากนั้นรวมข้อความทั้งหมด แปลงเป็นตัวพิมพ์เล็ก แยกคำออกมาเป็นรายการ ลบคำสั้นๆที่ไม่สำคัญ เช่น คำยาวไม่เกินสองตัวอักษร แล้วนับความถี่ของแต่ละคำ เพื่อนำไปวิเคราะห์ว่าคำไหนถูกพูดถึงบ่อยที่สุดค่ะ และผลที่ได้ก็คือ top ยี่สิบ คำที่เจอบ่อยที่สุด เช่น คำพื้นฐาน Car Engine เอช พี เค เอ็ม Price Year ปรากฏครบทุกตัวค่ะ ชื่อยี่ห้อรถ เช่น Toyota Mercedes Audi Hyundai Kia Honda ค่ะ ปีที่ผลิต เช่น สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ตรงนี้ช่วยยืนยันว่าข้อมูลตัวหนังสือสามารถสรุปภาพรวมลักษณะรถที่พบได้จริงค่ะ และเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เราสร้าง Word Cloud คำที่ใหญ่คือคำที่ถูกพูดถึงบ่อยที่สุด เช่น Car Year Engine Mileage Price และชื่อยี่ห้อ Word Cloud ทำให้เข้าใจข้อมูล Text ได้ง่ายและเร็วขึ้นว่า Dataset ของเรามีโฟกัสไปที่คำไหนบ้างค่ะ และทั้งหมดนี้คือโปรเจกต์ CARPRICE Analysis ด้วย MATLAB ค่ะ เราได้เห็นตั้งแต่ขั้นตอนโหลด และการตรวจสอบข้อมูล การทำสถิติ และ Visualization ทดลอง Regression และ Classification วิเคราะห์ข้อความด้วย Text Analytics หวังว่าการนำเสนอครั้งนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นนะคะ ว่าการใช้ Data Science สามารถช่วยให้เราวิเคราะห์ และทำนายราคารถได้อย่างไรบ้าง ขอบคุณมากค่ะ